สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เลสเตอร์ทำรายได้จากการผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกได้มากแค่ไหนเลสเตอร์ใกล้ที่จะประสบความสำเร็จกับการคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้หลังจากที่ปีที่แล้วนะครับพลาดโอกาสอย่างน่าเสียดายซึ่งความสำเร็จดังกล่าวนะครับจะรับประกันว่าจะรับเงินที่มีค่าที่สุด โดยก่อนหน้านี้นะครับเลสเตอร์ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกและก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก ในปีนี้อาจจะเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ล่าสุดของสโมสรโปรแกรมการแข่งขันเหลือเพียงอีกสี่เกมสุดท้ายนะครับในฤดูกาลนี้เลสเตอร์คาดว่าน่าจะปิดฉากเร็วๆนี้ด้วยการคว้าสี่อันดับแรกเพื่อได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วเงินทุนจากแชมเปี้ยนลีกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ เลสเตอร์ได้รับเงินทุนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับการคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกแล้วก็จะได้เงินทุนเพิ่มเติมหากเลสเตอร์นั้นผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจำนวนเงินดังกล่าวเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มกำลังในการใช้จ่ายของสโมสรสำหรับการคว้านักเตะที่เป็นเป้าหมายของสโมสรแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นนะครับยังเป็นการเริ่มต้นการเดินทางที่น่าทึ่งซึ่งก็จะช่วยดึงดูดดาวดังนะครับอีกมากมายทั่วโลกมาร่วมทีมก็เป็นได้ แล้วความต้องการของเลสเตอร์ล่ะคืออะไรเลสเตอร์ต้องการผู้เล่นเพียงไม่กี่คนนะครับที่มีความสำคัญในการแข่งขันระดับพรีเมียร์ลีกสี่รายการในฤดูกาลหน้าดังนั้นเนี่ยเลสเตอร์นะครับจำเป็นจะต้องหากองหน้าเพิ่มเติมเพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งและก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับเคลซี่เฮนาโซและก็จิมมี่วาร์ดี้ออสซอนเอดูอาร์นะครับกองหน้าของเซลติกเป็นที่น่าสนใจสำหรับเลสเตอร์ด้วยค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านปอนด์หากเลสเตอร์นั้นยังกินแห้วยังมีอีวานโทนี่กองหน้าของเบรนโดเจอร์เป็นตัวเลือกสำรองนอกจากนั้นแล้วนะครับยังให้ความสนใจในส่วนของโรบิน โกเซนแบ็กซ้ายของอตาลันตาส่วนในตำแหน่งกองกลางให้ความสนใจบูบาการีซูมาเร่นะครับซึ่งเป็นกองกลางดาวรุ่งของลีด โรแมงแฟร์มิดฟิลด์ตัวกลางของแบลสหรือฟังซิสกูตริงเกา ปีกวานคิสของบาร์เซโลนาทั้งหมดนี้นะครับอยู่ระหว่างการเจรจาอย่างหนักหน่วงซึ่งความน่าตื่นเต้นนะครับในการเซ็นสัญญาทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้เลสเตอร์นั้นเสียเงินประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อให้ทีมมีความแข็งแกร่งมากพอสำหรับฤดูกาลหน้า และการขยายสัญญาสำหรับผู้เล่นตัวหลักนะครับของเลสเตอร์ควรมีค่าใช้จ่ายไม่กี่ล้านเท่านั้นโดยเบรนดอน โรเจอร์นะครับพยายามทำดีที่สุดสำหรับเกมที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้เพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์สุดสะเทือนใจเหมือนครั้งที่แล้วดังนั้นสำหรับฤดูกาลนี้นะครับเลสเตอร์ต้องลงแข่งขันด้วยความระมัดระวังสองเกมถัดไปโดยเลสเตอร์นั้นกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากเชลซีและก็เวสต์แฮมที่ทำคะแนนไล่บี้มาติดๆดังนั้นเลสเตอร์จำเป็นจะต้องทำคะแนนทิ้งห่างแล้วก็เก็บชัยชนะให้ได้ สำหรับข่าวต่อมา เจ็ด แข้งของพรีเมียร์ลีกนะครับที่มีดีมากพอที่จะเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่ แข้งที่หนึ่งครับแจ็คกิลลิต ยอดเพลย์เมเกอร์ที่เนื้อหอมสุดๆในรายนี้นะครับคงไม่ต้องเอ่ยปากถึงความสามารถของเขาให้มากมายเพราะแฟนบอลอังกฤษเห็นด้วยความยอดเยี่ยมแบบสองเต็มตามาแล้วเพราะที่ผ่านมานะครับแฟนบอลของอังกฤษเนี่ยคงจะได้เห็นความยอดเยี่ยมแบบเต็มสองตาตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วเริ่มพาทีมหนีตกชั้นได้สำเร็จจนกระทั่งนะครับล่าสุดเนี่ยยกระดับขึ้นมาลุ้นในพื้นที่ยุโรปในฤดูกาลนี้แม้ปัจจุบันนะครับตัวเขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักหน่วงแต่ผลงานโดยรวมแล้วเนี่ยยังคงเข้าตาการจัดของเขาไปทั้งหมดเจ็ดประตูกับสิบสองแอสซิสต์จึงยากปฏิเสธว่าเขาดีเกินพอที่จะเล่นให้กับทีมชั้นนำยุโรปได้แบบสบายๆเลยทีเดียว คนที่สองครับดีแคลนไรซ์ ตัวรับดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาค้าแข้งให้กับทีมอย่างเวสต์แฮมมาจนถึงปัจจุบันด้วยผลงานที่โดดเด่นนะครับแล้วก็พัฒนาการอันยอดเยี่ยมจนเป็นส่วนสำคัญในการพาต้นสังกัดขึ้นมาลุ้นท็อปโฟร์จึงยากปฏิเสธได้ว่าเขาเหมาะที่จะเล่นให้กับทีมระดับหัวแถวจริงๆอย่างเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังตามจีบเขามาร่วมทีมอย่างไม่ลดละ สาม รูเบน เนเวส กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ของวูฟแฮมตันแจ้งเกิดกับทีมเมื่อสองฤดูกาลก่อนหลังจากที่พาทีมเลื่อนชั้นเข้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนับตั้งแต่ที่เขาถูกทีมใหญ่ๆตามจีบมาโดยตลอดด้วยทักษะในการวางบอลอันแม่นยำบวกกับเซนส์บอลอันยอดเยี่ยมเขาจึงมีดีมากพอที่จะค้าแข้งกับทีมใหญ่ระดับหัวแถวของยุโรปได้แบบสบายๆ สี่ วินเฟรด ซาฮารายนี้ต้องบอกว่าเนื้อหอมชนิดที่เรียกได้ว่าหลายทีมนะครับรุมจีบแทบจะทุกซัมเมอร์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้ย้ายทีมเสียทีเพราะอาจจะมีค่าตัวที่ตั้งไว้สูงจนเกินไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับซาฮาเนี่ยก็ไม่ได้พิสูจน์แล้วว่าเขามีดีมากพอที่จะเล่นให้กับทีมเล็กๆอย่างคริสตัลพาเลซแถมปีนี้นะครับยังทำไปแล้วทั้งหมดสิบประตูจึงได้มีความเป็นไปได้ว่าถึงเวลาสมควรแล้วนะครับที่เขาต้องมองหาความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่ขึ้นไปอีกนะครับในช่วงหน้าร้อนที่จะถึงนี้ ห้า อันลันแซง แม็กซิแมงปีกชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้นะครับที่ย้ายมาจากนีสมาร่วมทีมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แม้ผลงานในปีนี้ยังคงทำไปแล้วทั้งหมด สาม ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ แต่ต้องบอกว่าหากพูดถึงลีลาในสนามนะครับ เขาจัดว่าเป็นหนึ่งในหัวหอกตัวความคาดหวังของทีมเลยทีเดียวด้วยสไตล์การเล่นที่มีความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วแถมยังมีทักษะที่แพรวๆขณะที่ทีมใหญ่หลายทีมนะครับต่างถูกเขาเล่นงานมาแล้วทั้งสิ้น หก ราฟินญา ปีกชาวบราซิลของลีดยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งย้ายมาจากแรนเมื่อต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยใช้ระยะเวลาเพียงไม่นานก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกได้เป็นอย่างดีจนสามารถโชว์ฟอร์มเก่งไปเตะตาทีมยักษ์ใหญ่อย่างมากมายด้วยผลงานแปดประตูกับแปดแอสซิสต์ให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้ เจ็ด มาเทอุส เปเรราเพลย์เมเกอร์เดอะแบกของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับในฤดูกาลนี้สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างคุ้มค่าสุดๆนะครับหลังจากที่ คว้าตัวมาเพียง เจ็ด ล้านปอนด์จาก Sporting Lisbon ด้วยความเร็วและก็ทักษะยอดเยี่ยม ด้วยผลงาน เก้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ หากต้นสังกัดของเขาเนี่ยตกชั้นนะครับ คงจะมีหลายทีมนะครับใหญ่ๆ พร้อมที่จะอ้ารับแขนเขาไปดูแลต่ออย่างแน่นอนครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ